อะไรนะ
ให้ใครอ่ะ เอาไปทำอะไรอ่ะ
รีบไปไหนอะคะ
ฮะ
เอาไปทำไมกันหมดถุงไม่มีแล้วนะ
ใส่นี่ เอาเสื้อผ้าแยกบ้าน
มา ปิดตัวด้วย งานแปลก ของดี โชว์ที่หลัง ปึ้ง
แทนแทนแทนป้ายนี้ก็จะยับหน่อยยุยี่หน่อย
อันติค่ะ
แทนนี้ค่ะข้างนี้
มา เอาเฮ้ย กด skip ad เลย ดูสิ
มาดูกันนะจ๊ะว่าเป็นอะไรเอ่ย
งานอะไรเอ่ยอันนั้นนะงานถักนะคะ ตัวนี้เป็นงานถัก
อ๋องานเหมือนกันหมดเลย
งานถักขาว
นี่
ปูโต๊ะได้ปูเตียงได้
ผ้าปูโต๊ะนะจ๊ะ
ใหญ่มาก ใหญ่และยาว ดูหออามยาวใหญ่
มัน
เป็นงานถักขาวนะคะ
โอ้
มีทั้งผืนเล็กผืนใหญ่อยู่ในนี้นะคะ ลูกค้าค่ะ ลูกค้าจะคลุมอะไรก็ได้เนาะ
คุมที่นอนก็ได้นะลูกค้า
คลุมได้หมดเลย มีทั้งเล็กทั้งใหญ่
มันเป็นแบบงานคุมงานถัก
เล็กก็เล็ก
นี่
ปูโต๊ะก็ได้ปูเตียงก็ได้ลูกค้า
อันนี้ปูโต๊ะนะลูกค้า มีสี่เหลี่ยมมีวงรีนะมีวงกลมวงรีมีสี่เหลี่ยม
มีหลายแบบ วินเทจก็มี ปูโต๊ะก็มีนี่ใช้แล้วของจริง ตัวนี้ลูกค้าไปซักเอา
โอ้ยนี่สวยสวย
เป็นลายลูกไม้สวยมาก
ซักนะเอาไปซักหน่อยนะลูกค้าโอ้โหขาวโบ๊ะ
งานขาวอย่างเงี้ยค่ะ ลูกค้ามันเลอะนิดนึงจะเห็นชัดเจนมากๆเลย
ใช่มันเป็นงานถักนะ
งานถักตัวนี้สวยมาก
สวยมากเนี่ยเอาไปซักลูกค้าเอ้ย
ลายวินเทจมีมาหมด
นี่ เอานี่ปูเสร็จแล้วก็เอาถุงพลาสติกอะใสๆอะปูทีนึงลาย
สวย
สวย ไหนล่ะ โอ้โหใครขยันซักถักจังเลยอะ
ใหญ่ ยาว
ทำไมเขาถักได้สวยมาก
สวยเนาะ งานนี้คือถักเครื่องหรือถักมือเปล่าไม่รู้ สวยมาก
ถักเครื่องถักมือ
เอ้ย อามกลางสิ
อะไรก็ไหนวะอ่ะ
ต้องตั้งเลยอะตั้งกล้องอย่างนี้เลยอะใหญ่ยาว เอ้ย สวย
สวยมาก
สุดแขนยายตา
โอ้โห โอ้โหยาม
ยายตาต้องไปกินแคลเซียมอีกนะคะ ไม่ได้เลยนะ นี่ดูดิ
อันนี้ที่นอนโอ้โห
ปูเตียงได้เลยนี่ลูกค้าค่ะ
คุมเตียงเลยจ้ะ8 ฟุต
คลุมเตียงได้เลย ตัวนี้งานเกรด A เบอร์ 1 นะคะพี่
8 ฟุตยังเหลืออีก
งานขาวนะ มันจะแบบถ้ามันเลอะนะลูกค้ามันจะเห็นชัดนิดนึง ธรรมดา แต่หนูเปิดให้ดูทุกตัวอยู่แล้วนะคะพี่ดูได้เลย
นี่ เอาไปซักหน่อยนะลูกค้าขาวอยู่แล้วโบ๊ะ
โบ๊ะ มีทั้งทรงกลมทรงเหลี่ยมทรงยาวทรงรีหนึ่งรูปประมาณกี่ชิ้นนั่นน่ะพี่สรัญญาหนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วนับให้พี่หน่อยนะ
เดี๋ยวหนูรับให้อันนี้หนูเพิ่งเปิดงานนะคะพี่
เพิ่งดูพร้อมกันนะ
เดี๋ยวของมาเดี๋ยวหนูแจ้งนะไอ้ไม่ใช่เดี๋ยวหนูนับเสร็จ เดี๋ยวหนูแจ้งหนูขอโชว์งานก่อนนะคะพี่หนูเห็นพร้อมลูกค้าเลยเวลามีงานอะไรใหม่ๆอย่างเงี้ยค่ะหนูมักจะเปิดแบบเห็นพร้อมลูกค้าเลยเพราะเราก็ไม่รู้ว่าของเป็นยังไงเหมือนกันนะคะพี่หนูก็โชว์พร้อมลูกค้าเลย
นี่เจอพร้อมกันนะปล่อยเลย
ก็เห็นกันเห็นนะคะพี่เสื้อคอตตอนญี่ปุ่นเปิดไปแล้วค่ะคุณเจน คอตตอนญี่ปุ่นเปิดไปแล้วจ้ะ
คุณเลยคุณลูกค้าได้
เปิ้ลค่ะพี่สรัญญาเปิ้ลจ้า
โหนี่ใหญ่มากลูกค้า
นี่ ใหญ่และยาวโอ้
โอ้ยแม่เจ้าพระเจ้ายอด
ชนเนี่ยเห็นไหม ใหญ่แบบคุมเตียงได้เลยคุมเตียงเสียงกระดกลิ้นด้วย
อันนี้เอาไปซักหน่อยนะลูกค้าเอ้ยสวยมาก
นี่เลอะเลอะเลอะอันนี้เลอะ เลอะด้วย
อะไรเนี่ย
นี
แค่ไอเตอร์หน่อยโอ้โห
่
ปล่อยเลย
ใหญ่และยาว ตัวนี้งานถักนะคะลูกค้ามีลูกค้าถามหามาเยอะเลยหนูก็เลยเปิดซะหน่อยสิ อยากรู้เหมือนกันเป็นยังไง ใครอยากได้งานแปลกๆนะคะลูกค้าขายคู่กับพรมได้เลย ได้ค่ะเดี๋ยวหนูนับจำนวนให้นะคะพี่สรัญญาจ๋า นี่ งานมาใหม่แกะกล่อง ขายไปก็ไม่รู้มีอะไรบ้างนะคะลูกค้าเปิดรีวิวเห็นพร้อมลูกค้าเลยค่ะ
ดูพร้อมๆกันนะ
สวยเนาะ บางตัวมีพลูด้วยนะคะพี่พูแบบปลายเนาะทั้งสี่ด้านนะคะ สวยมาก
ใหญ่มากบางอัน
น่ารักดี คุมยายตาหมดอ่ะ
สวยสวยสวย
เนี่ย สวยเนาะตัวนี้
สวยมากเลยมีสองสีเนี่ย อันนี้ผ้าม่านนะคะลูกค้าโอ้โหสวยมาก
อันนี้เป็นม่านเหรอคะ เอออันนี้เป็นม่านอ่ะ
โอ้โห
เป็นม่านแบบเจาะตาไก่ค่ะพี่ร้อยราวได้
นี่
คือมันหลากหลายจริงๆเนาะไม่รู้ว่าเอาไปทำอะไรบ้าง
มีตะไคร่
ถักก็อินเดียไปเลยว่า
อันนี้แบบถักแบบโอ้โห
โอ้โหอันนี้ปูโต๊ะสวยมาก
โอ้โหโคตรสวยเลยตรงนี้ สวยมากเอออันนี้ถ้าปูโต๊ะได้เนอะเพราะมันจะมีชายห้อย
อันนี้คุมทีวีนะคุมทีวีคุมตู้เย็น
โอ้
ๆ
นะ
โห
ทีวีตู้เย็น
อันนี้สวยสวยขาวเลยอ่ะ
นี่สวยพี่ตา
โอ้ ตามมาจับ
ขาวจั๊วะสวยมากอันนี้คุมเตียงเนาะ
หอมด้วยอันเนี้ย
คุมเตียง
หอมด้วยนะ
<laughs> หอมจังเลยผืนเนี้ย
หอมจั๊วเลย
หอม
หอมหอมมาก
ไป
โอ้
หอมจริง
ยาวใหญ่ มีถักหลากหลายรูปแบบนะคะ ไป
มีหลายแบบ
พรมสวยๆก็มีนะคะพรมสวยๆก็มี ลูกค้าท่านไหนเล่นงานสายนี้นะคะพรมสวยๆก็มีนะ ตัวนี้นะ 99% นะเป็นสีขาวนะคะพี่เมื่อกี้หนูเห็นหลุดมาสีเดียวคือสีน้ำเงินนะคะ
นี่เอาไปซักแช่ไฮเตอร์หน่อยนะลูกค้าอู้เป๊ะ
เป๊ะเหรอ
เป๊ะ
ตัวนี้คือออกสีครีมเป็นสีครีมใช่ไหม
นี่สีครีมนะไม่ใช่เลอะนะ
อ๋อเป็นสีขาวเนาะ ดูดิ
ครีมสีครีม
ใหญ่มากพี่ใหญ่แบบ5 เมตรได้เลย
คุมเตียงแบบมิดชิด
ใหญ่มาก ใหญ่มาก มันต้องใหญ่กว่าเตียงอีกเนอะมันถึงจะคุมได้ ข้างหลังมีแสงเงาสีแดงๆหน่อยนะคะพี่มันจะออกเงาแดงนิดนึงเพราะว่าเงาศาลเจ้านะคะ
โอ้สวยมากเลยดู
สวยปะ เดี๋ยวนับจำนวนให้นะคะพี่ มีทั้งเล็กทั้งใหญ่นะปะปนไป ถักเล็กถักใหญ่สวย ทีนี้เวลาเราถ่ายรีวิวเราต้องถ่ายแบบพรมอะเนาะ ต้องยืน ถือ
จับ
โอ้ โอ้สวยสวยสองชั้นนานใหญ่โอ้
ใหญ่มาก โอ้อันนี้
ใหญ่ไปอีก
คุมเตียงได้สบายเลยจ้ะ
คุมบ้านได้ไหมคะ
คุมหลังคาได้ค่ะ
ค่ะ อันนี้ปูโต๊ะโต๊ะกลม
หลังคารถ
อันนี้โต๊ะจีนแน่นอน กลมแบบนี้ นี่สวย
โอ้สวยสวยสวย
เอ้ยมันสวยมากนะคะลูกค้าค่ะ มันสวยมากเลย
เนี่ยผ้าปูโต๊ะนี่ปูโต๊ะกินข้าวใหญ่ๆ
สวยมาก น่า สวยสาวอวบมะม่วงยังค่ะพี่ปัทมาวดียังเลยจ้ะ สาวอวบโพส้มโพลี่เพิ่งเข้าจ้ะ มะม่วงยังไม่มาเลย
อ่า
หมดย่างโอเค ขอบคุณค่ะขอป้ายหน่อยเดี๋ยวหนูนับให้นะคะ ป้ายยับมาก
โอ้ย
กลับหลังพี่ดา
เดี๋ยวไปไหนดีเนี่ย
การประกอบก่อน บายขอบคุณค่ะ
นี่นะลูกค้า